สนับสนุนโดย เทสโก้ โลตัส
เปิดรายการ
มีเรื่องจะพูดแล้วเหรอ ให้เขาช่วยคิดไหม
สคริปต์อยู่ไหน ตัวใครตัวมันละกัน
สวัสดีค่ะ Food in Love ค่ะ
เครื่องบินมา
อาหาร อ๋อ อะไรนะ สวัสดีค่ะ Food in Love ค่ะ อาหารไม่มีส่วนผสมที่ตายตัวนะคะ ความรักก็เช่นเดียวกันค่ะ ความรักไม่มีกฎเกณฑ์ที่ตายตัวค่ะ Food in Love ค่ะ
ความรักไม่มีกฎเกณฑ์เหรอ
อืมยกเว้นเราไปสร้างกฎให้มันเอง
อืม
แขกรับเชิญวันนี้เป็นผู้ชายดีใจมาก เพราะว่าไม่มีผู้ชายมาประมาณ ยี่สิบเทปได้ละ
อ๋อ โสดด้วยนะโสด ตอนนี้
สดตอนนี้ฮะ
โสดตอนนี้
แต่ถ้าใครรู้จักเขาแปลว่ารุ่นเดียวกันกับเรานะ ไม่เคยรักกันเลยใช่ไหม ที่ผ่านมา
อ๋อ
ถึงทำให้เหลือเยื่อใย เธอเห็นฉันไม่มีความหมาย
เออท่านผู้ชมคะนี่คือรายการมะจัง
จริงด้วยอ่ะ
โอเคเขาคือ
ศรรามเทพพิทักษ์
เออคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะที่เปิ้ลสงสัย
ว่า
แต่เขาเขาเป็นอาจารย์สอนจุฬาเขาจะชื่อนี้ได้ไง ทำไมอ่ะ เขาชื่อสอนจุฬา
สอนได้แต่รามไง
อ๋อ
ไม่ได้สอนธรรมศาสตร์สอนจุฬาโอ้ยคิดนานไหมเนี่ย
อยากรู้อะไรเรื่องของพี่หนุ่ม
อยากรู้ว่า ชีวิตนี้จะแต่งงานไหม
ความรักอะค่ะ
ครับ
คืออะไรคะ
ความรักคือ love ครับ
<laughs> เออ
ตัว L เนี่ย
อืม
มันคือ loyalty ครับ
โอเคโอเค
มันแปลว่าความซื่อสัตย์
อืม
นะครับแล้วตัว O เนี่ยมันคือ ordinary มันเป็นเรื่องที่มันธรรมดามัน simple ง่ายๆมันเกิดขึ้นได้จากไปเกิดขึ้นใหม่ตัว V เนี่ย ผมมองว่าเป็น valuable
อ่า
คือมันมีคุณค่า
ค่ะ
ครับแล้วผมมองว่าตัว E มันก็คือ eternity มันไม่มีวันจบสิ้น ก็เลยความรักก็คือ love
แล้วแบบว่าผู้หญิงแบบไหนคะที่แบบสเปค
ถ้าเป็นสเปคนะ
อ่าอ่า
เอาแบบภายนอกก่อน
อ่าเอาแบบ
สมมติว่าเจอปุ๊บต้องขาสวยครับ
ขาสวยเออ
ทิวขึ้นมา
อ่าที่ขึ้นมาฟึบ
ถ้าโอเค
อ่า
คราวนี้มันถึงเข้าไป เปรี้ยงยิงตรงเข้าไปเลยว่า
อืม
มีแฟนหรือยังครับ
อ๋ออ๋อ
ส่วนใหญ่จะได้คำตอบกลับมาว่า มีคนคุยด้วย
เออมิน่าค่ะถึงอยู่มาแปดปี
ทำไมอ่ะพี่
<laughs> มันหมดมูดเลยนะเปิ้ลว่า
ทำไมพี่เปิ้ล
แล้วก็อ้อมๆเป็นเปิ้ลนะอ้อมๆก่อนอ้อมๆอ้อมๆอ้อม
โอ้โหอ้อม สมัยนี้นี่ พี่เปิ้ลคิดว่าการส่งรูปหมีกระโดดกอดกันให้กันเนี่ย
อ่า
ถ้าแฟนเราเห็นเนี่ยหึงไหม
เออใช่ ไม่รู้ค่ะ
หึงไหม
<laughs> ตอนนี้พยายามปิด <laughs> password
<laughs>
password
ความรักก็เลยความรักก็เลยเป็นรูปแบบ
โทรศัพท์
ที่ที่เป็นความรักที่มันโอเคสำหรับทุกวันนี้แต่ไม่ใช่ว่าไม่เจอใครแล้วไม่จีบนะ
<laughs> ค่ะค่ะ
ไม่ใช่ว่าแบบว่ามันเอ่อระบบการปิ๊งมันพังพินาศไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้น
อ่าอ่า อ่าใช่ค่ะอ่า
ฮะมันก็ยังทำงานของมันอยู่
อ่าครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ
งั้นสุดท้ายก็เมื่อสักสองปีที่แล้ว
โอ้โหก็นานนะคะ
ใช่
เออ
ก็คุยกันอยู่หกเดือนฮะ
อ๋อค่ะ
<coughs>
สาเหตุก็คือเขามีคนอื่น
ใช่ครับเขามีคนอื่น
ทำอะไรให้ศรราม ฟังข้อมูลก่อนแม่
อ่ะว่ามา
พี่หนุ่มเป็นคนไม่กินอะไรเลย
แล้วอยู่ชีวิตได้ด้วยยังไงดำรงชีวิตได้ด้วย
กินแต่ปลา ผัก แล้วก็เข้าฟิตเนสตอนเนี้ย
อืม
อือฮึคนเข้าฟิตเนสกินอะไร
กินเวย์โปรตีน ก็ที่เป็นกล่องกระป๋องกระป๋องอะแล้วกินเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ
อืม เอามาทำขนม
เวย์โปรตีนเหรอ
อืม
ทำได้เหรอ
อ๋อ
คล้ายๆนี่แน่เลยอะเขาเรียกว่าขนมอะไรกระยาศาสตร์
แต่เราจะทำเป็น
เวย์โปรตีน
เป็นโปรตีนเป็นเค้ก แต่ว่าเราจะทำทรงกลมทรงเหลี่ยมก็ดูธรรมดา
เตะบอลเหรอทำเป็นลูกบอลโหยกลมๆอีกแล้ว
ไม่ทำเป็นลูกบอล
ทำเป็นอะไรโกประตู
เกือบละใหญ่กว่านั้นนิดนึง
สนามฟุตบอล ซื้อหวยไม่ถูก
เย้ สรุปเมนูวันนี้
บอลฟิลเวย์โปรตีน
อ้าวเราจะมีนี่ด้วยนะ
โอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอมาเติมอะไรเนี่ย
ยัง เราจะวัดกล้ามก่อนเวลากินอ่ะต้องวัดกล้ามก่อนว่ากล้ามเท่าไหร่พอกินเสร็จแล้วปุ๊บกล้ามมันจะใหญ่ขึ้นมา
หรอ
<laughs> ก่อนกิน
สามสี่
สามสี่อ่ะพอกินเสร็จ อืม
สามเจ็ด
โอเค ทำได้แต่ข้างนี้ถ้าแค่นี้ทำไม่ได้เพราะจะเห็นมือแบนอย่างนี้
สนับสนุนโดยยาสีฟันเทพไทยใช้ปริมาณเท่าเมล็ดถั่วเขียวก็รู้สึกเลยว่าปากสะอาด
นั่งให้มันผอมๆเลยดิให้มันเข้ากับเมนูวันนี้หน่อยดิ
ก็ใหม่ให้นั่งพิงอย่างนี้พี่จะให้นั่งงี้มันไปโฟกัสเขาได้ไหมเขาโฟกัสแล้วตรงเนี้ย
ทำแบบพุงด้วยเบ่งกล้าม หน้าตรง
บอกตัวเองก่อนปะ เฮ้ย
<laughs>
เมนูวันนี้นะคะชื่อว่าเวนโปรตีนฟุตบอลเค้กค่ะโอ้ชื่อยาก
เปิ้ลติ๊กกี้ Healthy Power Bar
แล้วดูคนเจ้าของชื่อเมนูเสเปิ้ลติ๊กกี้เนี่ย ใครจะกล้ากินถ้ากินแล้วเป็นรูปร่างแบบเนี้ย
พูดด้วย ทำไมต้องสับไอ้นี่ด้วยอ่ะ
เอ๊ะถามอยู่เลยก็สับว่าพอเริ่มต้นไง
โอเค
เดี๋ยวเขาจะไปเรียนตัดต่อละ โปรแกรม Final Cut
ใช่ใช่ใช่
เพราะเมื่อคืนนี้เขาเห็นแล้วพี่เปิ้ลเลือกแต่หน้าตาติ๊กแบบ แล้วตัวเองก็เข้ามาแบบว่า
หล่อเลยอะ
คือแบบคัดแต่ตัวเองดูดีอ่ะ นี่คือติ๊กสามารถแกะได้เลยปะ
ใช่ใช่ อืม
แกะไม่ออกอ่ะ
เอามีดแม่
อ๋อเออ
อ่ะแล้วแต่คุณติ๊กเรียกมาแล้วกันครั้งนี้ เออเออเออไม่บอกนะ
โอ๊ย โอ้ยมีช้อนอยู่ด้วยอ่ะ
เออ อืมสูงสูงช้าช้า ยิ้มด้วยเอาหน้าลอดใต้ผง
เปลี่ยนเป็นพี่เปิ้ลทำแล้วเดี๋ยวติ๊กตีสเลดเม็ดทานตะวันก่อน เม็ดฟักทอง <laughs> เม็ดทานตะวัน ตอนนี้ติ๊กกำลังบดถั่วค่ะ
ช้าช้า
งาหนึ่งช้อนโต๊ะ
เหมือนอาหารนก
ไม่เคยชิมนี่คือการชิมครั้งแรกของน้ำมันมะพร้าวก็อร่อยดีนะ จิตใจตรงกัน นะฉันรักเธอ
สูงสูงร้องเพลงด้วย
ถ้าทำทุกอย่างตามที่เขาสั่งก็แปลว่าเรากลัวดิ
ยิ้มด้วย หมุน
เพื่อ แล้วก็เอาเจ็ดสิบห้ากรัมของ peanut butter
อ่ะ
อืม
มันไม่หวานนะมันออกเค็ม ในเมื่อมันไม่อ้วนก็ใส่มาเยอะๆหน่อยละกัน
ขอกินคำหนึ่งอ่ะ อืม
อือหือ
อร่อยเนาะ ออกมาของติ๊ก
ไม่ ไม่
หนุ่ยหันไปแล้วหนูหันกล้องไปทางพี่เปิ้ลแล้ว
ไม่ตัวเองก็กินอย่าให้โดนปากดิ
เขาต้องอ้าปากกว้างดิอายเขา
ทำอะไรคะ
หันไม่ให้กล้องเห็น
โอ้โหเห็นไปถึงไส้เลยอะ ทำอะไรอ่ะ
อืมอร่อยเนาะ แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ถ่ายเราเชอะ
ถ่ายอยู่
ติ๊กจะไปกินน้ำบ้วนปากเนยถั่วมันติดฟันอยู่
พี่ศิลปินคะ
ถ้าฉันสำลักน้ำนะแกตาย แต่คลิปเขาปั้นเขาไม่ได้ใช้ถุงมือนะ
อ๋อเหรออ่ะงั้นไม่ใช้ถุงมือปั้นเลย
แต่พี่ใช้ติ๊กใช้ถุงมือก็ได้นะ
ไม่ต้องเลย ปั้น
เนี่ย ทำไมมันดูไม่กลมเหมือนเขาพี่ลองรีวายของเขาดูดิเปลี่ยนใจไม่ปั้นแล้วได้ปะ
ได้
เออแต่ทีนี้มือก็ต้องไปล้างอะดิ
ก็เอามือนั่นแหละตักหยิบใส่เลยกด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 เพราะมือไงก็ต้องกด โอเค
มันยังไม่เต็มตรงนี้เลยนะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเปิ้ลถ่ายใหม่อีกทีหนึ่งโอเคคัด
ต่อไปนะคะเราจะทำการ temper ช็อกโกแลตนะคะช็อกโกแลตที่ติ๊กเลือกก็คือเป็นช็อกโกแลตที่ไม่หวาน
เออ
ไม่เคยรักกันเลยใช่ไหม ที่ผ่านมา
พอแล้ว
หลังจากที่ temper ช็อกโกแลตแล้วนะคะแล้วก็จะเอาช็อกโกแลตตัวเนี้ยมาเคลือบข้างหน้า
ติ๊กกี้เล่นบอลเป็นไหม
ไม่เป็น
ดูบอล
ก็ดูนะ
ติ๊กกี้รู้ไหมสนามบอลเป็นไงอ่ะ
ก็รู้สิสนามบอลก็จะมีเขตที่มันเป็นเขต แดนหลังแดนหน้า
โอเคนะไม่ใหญ่นะ
แบ่งครึ่งค่ะเส้นกลางก่อน
อะไร
ลุ้น
เอ้ย กลมมากอ่ะ อ้าวไม่ได้เป็นลีดธรรมศาสตร์เหรอ
ไม่ได้เป็นลีดฟุตบอลประเพณีค่ะ
ดูแต่หน้าฟุตนักฟุตบอล
ใช่ใช่เหมือน
เพราะว่าโก โกถึงเส้นของ
โอ้ my god อุ้ย อะไรนะรู้กันทั่วหมดแล้ว ก็ได้กัดไปเมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้วไม่ได้กันไกลนี่แหละ อะไรอะแอปเปิ้ล
ฮัทชุย
อย่านะ
กระเด็นนะ
จะบีบก็ตายจะคลายฉันก็ไปไหนไม่รอดเพราะใจมันรักตลอดมากเท่าไหร่คิดดู
โอ้โห เฮ้ย อ่ะต่อไปโกอีกข้างหนึ่งเออ
โกอีกฝั่งหนึ่ง ที่มันทำท่าว้า
โอเค เย้
อันนี้เขาชอบ
เดี๋ยวก่อนนะหน้าตัวเองจะดู
มันไม่มี
สมมุติซ้อมพี่หนุ่มคะทำ
แบบพี่เป็นพี่หนุ่มเดี๋ยวติ๊กพูดเอง
อ๋อโอเคพี่เป็นพี่หนุ่มเลยเหรอ
พี่หนุ่มวันนี้ติ๊กอะตั้งใจทำเมนูสุดพิเศษมาให้ติ๊กรู้ว่าพี่หนุ่มอะรักในฟุตบอล
อ๋อ โห
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมัน create เพื่อพี่โดยเฉพาะ
นี่คือหน้าเซอร์ไพรส์แล้ว
พี่หนุ่มจะลองทานไหมคะ
ฮะติ๊กกี้ มันเล่นผิดตำแหน่งหมดเลยเนี่ย สูตรของเรานะที่เราจะประชิดคู่แข่งนะเราต้องวางตำแหน่งสองสองสามสี่ห้า
ติ๊กถามพี่ดีกว่าอันนี้คืออะไร
โอ้โหไม่รู้เรื่องเลยอ่ะประตู
โก โกใช่อันเนี้ย
ใช่ คนหน้าประตู ข้างหลังไว้ว่า
กองหน้าก็คือต้องวิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆกองหลังก็คือต้องคอย
อ๋อ
protect อะคอยแบบว่าอึดๆอะ
อ๋อกองอ๋องั้นเขาต้องอยู่กองหลัง
อึดอะ
คือไม่ต้องวิ่ง
อ๋อแล้วกองกลางอ่ะก็เอาไว้แบ่งกันกินทุกคนกองกลาง
เดี๋ยวลองไปชมกันนะคะว่าวันนี้พี่หนุ่ม ศรรามจะมาคุยเรื่องราวของความรักของพี่หนุ่มว่าเป็นยังไงแล้วก็เมนูที่พี่หนุ่มจะมาอวดฝีมือให้เราชมกันนะคะเป็นเมนูอะไรค่ะลองไปดูกันค่ะ
แล้วพี่หนุ่มสอนเราจะประกาศแต่งงานปะ
เขาจะแต่งเหรอ
เดี๋ยวเปิ้ลดูก่อนนะคะคำถามที่เขาฝากถามมาหมดหรือยัง
เขาคือใครเนี่ยพี่เปิ้ล
<laughs> เวลาเราอยากรู้อะไรเราจะบอกว่าเขาฝากถามมาค่ะ
อ๋อเขาเขาฝากครับ
เมื่อไหร่จะแต่งงาน
<laughs> ผม ตอบตัวเองไม่ได้เลยเพราะว่าความรักนี่มันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อมันเป็นเรื่องแบบธรรมดามาก
อืม
มันเป็นสิ่งที่มันสามารถเกิดขึ้นได้ เมื่อไหร่ก็ได้ครับที่เราเจอคนคนนั้น
อ่าฮะ
ครับ
โอเค มันรายการมีช่วงบอกรักอะค่ะ
ครับ
แล้วจะทำยังไงคะแฟนก็ไม่มี
พี่เปิ้ลอยากให้ผมบอกรักใครผมบอกให้หมดเลย
เอ้ย เอ้ย
บอกรักแฟนๆรายการพี่เปิ้ลก็ได้
เออ
ครับ
เมื่อเช้าแบบหนุ่มศรรามมาเนี่ยคนที่ดีใจที่สุดคือใครรู้ไหมคะ
คุณแม่คุณยาย
ใช
ผม่ถ่ายรูปไว้เรียบร้อยแล้วครับ พี่เปิ้ลอาจจะไม่เข้าใจว่านี่คือความรักของของคนที่ ไม่ได้เป็นญาติพี่น้องกัน
อืม
ไม่เคยยุ่งข้องเกี่ยวกันมาก่อน
อืมอืม
แต่ทำไมเขาถึงมีความรักให้เรามากถึงขนาดนี้
อืมอืม
ผมคิดว่าเวลาที่ผมทำงานแต่ละชิ้นนะครับนั่นคือการบอกรักครับ
อืม
คือถ้าเราไม่ไม่ทำงานให้เขาเห็น
อืม
ก็คงจะไม่ได้
อืม
ครับ
ไม่เคยรักกันเลยใช่ไหม
ใช่โอ้โห
อันนี้
กรี๊ดอ่ะเห็นเปล่า
นี่ นี่ไม่เคยรักแล้วก็ตากล้องมามามาจุ๊บกันหน่อย
นี่ เห็นไหม ครับ
เออ อ่ะวันนี้พี่หนุ่มร้องเพลงกลับตอบกลับคืนได้ไหมคะ
ครับ เพลงที่เพิ่งทำเสร็จได้ไหมฮะ
ได้ได้
อยากจะบอกให้เธอฟัง ทุกอย่างแต่ไม่บอกให้เธอฟัง สักอย่างเพราะทำไม่ได้ มากมายเกินไปที่จะบอกทุกทุกอย่าง ว่ารักเธอหมดใจ
เมื่อร้องเพลงให้เราฟังเราก็จะเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อะไรฮะ
พี่หนุ่มรู้ใช่ไหมว่าถ้าเกิดมาที่เนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นการเซอร์ไพรส์
ไม่เข้ามันอย่างนี้เลยอ่ะ
เข้ามาอย่างนี้เลย
อ๋อ
อันนี้เป็นธรรมชาติ
เหรอ
แต่เราต้องเอาสายวัดมาก่อน
ขอใส่วัดด้วย
เอออาหารชนิดนี้นะคะ ต้องใช้สายวัดด้วยกินแล้วกล้ามขึ้นค่ะ
แล้วฮะผมว่ากินแล้วกินแล้ววัดที่อื่นได้ไหมฮะ ผมว่าจะวัดแก้มเลย ครับ
โอ้ยเขาวัดกล้ามศรรามอ่ะ
เออ
เอาตรงไหนเขาต้องวัดตรงไหนฮะตรงนี้ไหมฮะ
โทษนะคะ
ครับ
โอ้โหแล้วเสื้อนี่มันแบบเสื้อ
ไม่เป็นไรเสื้อมันแนบได้พี่เปิ้ล
เสื้อสีฟ้านี่มันแบบ
สามเอ็ด
ถอดออกเหลือขาวได้ไหมคะ
สามสิบ
ไม่หล่อใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อโอเค
ไม่เอา
พี่อยากให้หล่อไหมครับพี่อุตส่าห์บรีฟผมว่า ขอเสื้อโทน
แต่มันอยากเห็น
เปิ้ล
กล้ามเนื้อตรงเนี้ย
จับเอาก็ได้ครับ
เออโอเค
สามสิบสามสิบ
สามสิบ
อืมเอาหาเลยไหม
ได้
โอ้โห เค้กช็อกโกแลตบราวนี่ อืมก็ดีนะฮะ
มันไม่มีแป้งเลย
อืมแล้วเอาป๊อกกี้มาทำ
แล้วแล้วแล้วตำแหน่งของตุ๊กตานี่วางถูกตำแหน่งไหมคะ
เอ่อม้วนเล็กน้อยครับ แต่ก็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 ถือว่าเป็นครับ
อันเนี้ยเรียกว่า โก อันนี้เรียกว่ากองหน้า
ที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า ทำลายประตู
ใช่ เป็นคนแรกค่ะที่ไม่เห็นแสดงท่าทางดีใจเลยอะ คนอื่นเขาจะแบบไฮอะ
เขาจริงใจไง
ครับ โอ้โห พี่ครับ ผมไม่เคยเจออะไรอย่างนี้เลย
เซอร์ไพรส์ ใช่ใช่
ตอนนี้นะครับผมเป็นคนทานอาหารนี่คือว่า ผมทานไข่ขาววันละเจ็ดฟอง ครับแล้วผมก็ทานปลา ผมไม่ทานเนื้อเนื้อวัวกับเนื้อหมู
ตาติ๊กกี้อ่ะ
ไม่แต่กี้ชอบกินแล้วก็ ทุกอย่างอ้าวไม่เกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ
เกี่ยวสิ
อ่ะ search ลองดูเนาะเกี่ยวกับไข่ไหมคะ
ฮะ เกี่ยวกับไข่ก็ได้ครับนี่ฮะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
เฮ้ย
ครับ
เก๋อะ เฮ้ยเก่งอะ
เอาไข่ ขาวใส่ ใส่ไปทำ YouTube
เปิดประมาณแปดสิบรอบ
อาหารกับความรักเหมือนกันครับใส่ใจแล้วก็ตั้งใจทำ
นี่
ครับ
โอ้โหจริงจัง
ตอนนี้เห็นไหมฮะว่ามันจะเริ่ม
ประสบความสำเร็จอะ เลยเร็วนี่
เออแล้วดูคล่องด้วยอ่ะ
นะครับ
แล้วเปิดเตาเลยป่ะคะเปิดเลย
เดี๋ยวนะครับใจเย็นครับ
น้ำใหม่แล้ว ก็เป็นรายการจาก YouTube ไง
หนึ่งสองสาม ครัว ใช้แต่ฟอง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
คืออย่างอื่นเค้กเคิร์กก็ไม่ทาน
เค้กนี่ไหม้อยู่แล้วครับ ครับ คือตอนนี้สิ่งที่ผมเป็นห่วงคือว่าไข่แดงของผมเนี่ยแตกหรือเปล่า
ลุ้นไปด้วยเลยนะเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยก็ดูดีอยู่นะดูดีมีชาติตระกูลอยู่นะ
อ๋อ ร้อนดิครับพี่ลองไหมฮะ
ติ๊กกี้
หืม
ไม่ลุ้นเหรอ
ลุ้นสิ
โอ้
เสร็จแล้วครับ
เฮ้ยโอเคนะ
โอเคครับผม ว่ามันจะต้องเสี้ยวเดียว
ไข่สุก อ่ะปิดรายการ
ปิดเลยเหรอ จำไม่ได้ว่าปิดว่าอะไรนะ
ถ้าเพิ่งคิดได้เพิ่งก็เป็นพิธีกรไปแล้ว
โอเค ปิดรายการค่ะ ทุกครั้งที่ความรักก่อตัวขึ้นนะคะทำมันให้ดีที่สุดค่ะ มีคลิปเด็ดๆ อยากให้ติ๊กลองทำนะคะ ส่งมาแชร์กันค่ะใน Facebook นะคะ Food in Love ที วี Show หรือใน Instagram ค่ะ ติ๊กกี้โยคี underscore Food in Love ค่ะ อาทิตย์หน้าแขกรับเชิญเป็นใครนะคะ พบกันทุกวันเสาร์บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งค่ะ ไทยรัฐทีวี Food in Love ค่ะ สวัสดีค่ะ
อาทิตย์หน้าเป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะ